วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลวัน ทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดป่าวลีพิทักษ์เดช ก็ถือว่าเป็นปีแรก ที่หลวงปู่ได้เข้ามาดูแลและมารับผ้าป่า เพื่อเป็นสิริมงคลมหามงคลให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาอุบาสกอุบาสิกา ที่ ได้พากันมาทำบุญในวันนี้ทั้งใกล้และไกล ทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดกรุงเทพก็มา ถือว่าวันนี้ถือว่า เป็นวันส่งท้ายปีเก่าก็แล้วกัน เพราะวันที่30พรุ่งนี้ก็ส่งท้ายอีกวันเป็นวันที่31นี่หากเป็นสมมุติ ที่ตั้งไว้เพื่อสร้างคุณงามความดี นั่นต้องมีสมมุติ มีร้อนมีหนาวมีมืดมีสว่าง มีวันเดือนปี มีข้างขึ้นข้างแรมก็หากเป็นสมมุติ 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 กันของพระพุทธเจ้าก็หากเป็นสมมุติ ที่ให้เราเรียนตามสมมุตินั้น ก่อนที่จะหลุดพ้นจากสมมุติ เข้าสู่วิมุตติเข้าสู่ทางมรรคทางผล เนี่ยวันนี้จึงถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่ง หมู่คณะครูบาอาจารย์ก็มาร่วมงานหลายรูป <coughs> ที่ไม่เคยเห็น ที่เป็นลูกหลานบ้านใจทองและ ลูกหลานทางบ้านอื่นแต่เราก็อยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกัน พระจะมีอยู่กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านรูปก็หากอยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกัน นั่นแหละ ทีนี้ ถ้าพระ ไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกัน ก็จะหากทำให้ ความสามัคคีไม่มี <coughs> ถ้าพระอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอันเดียวกัน ก็ถือว่าความสามัคคีเกิดเป็นเนื้อนามบุญของโลกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นานาจิตัง มันก็ใช่ แต่หากใจเป็นบุญเป็นกุศลใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หากอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเสมอกัน ที่เรียกว่าเสมอกันด้วยธรรม เสมอกันด้วยศีล เสมอกันด้วยทิฏฐิ นี่ก็เสมอกันในภาคปฏิบัติ เสมอกันในความเคารพในพระพุทธศาสนา